สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวแก้วเยติ นี่ ที่ทำวันนั้นยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนวันนี้เสร็จแล้วเราจะทำเป็น2ลายนะคะ อันนี้ข้างนี้จะเป็นลายดอกไม้ อีกข้างหนึ่งจะเป็นลายรูปหัวใจนะคะทุกคนนี่สวยไหมคะ นี่เป็นไงล่ะ หนึ่งใบเราทำ2ลายเพราะว่าจะได้ให้ลูกค้า ดู ว่าสามารถทำแก้วเยติสามารถทำเป็นลายอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะสอบถามมาเยอะมาก เราก็ทำตามลายที่ เป็นลายของตะกร้าหวายเทียมเลยค่ะ แค่เราย่อส่วนลงมา คือไม่เอาทั้งหมด เอาที่สามารถเริ่มทำดอกได้เลยค่ะ แก้วใบหนึ่งก็จะทำได้ทุกลายค่ะ ยกเว้นลายที่ใหญ่ที่สุดนั้นจะทำไม่ได้ ถ้าเป็นลายแบบนี้จะทำได้ เป็นรูปหัวใจสวยไหมเอ่ย นี่นี่นี่ รูปหัวใจเสร็จแล้วใบนี้ขายอยู่ที่ประมาณ390 บาทนะคะ ตาม Shopee หรือว่าตามร้าน แต่ว่าทางร้านเราน่าจะไม่ถึง เพราะว่าเราสานเอาเอง น่าจะไม่ถึง 390 นี่สวยไหมคะทุกคน อันนี้จะเป็นทรงเหลี่ยม ทรงเหลี่ยม อันนี้จะเป็นก้นหวายเทียม เอ้ย ก้นหวายจริงๆนะคะทุกคน โอ้ เราต้องขออภัยในการพูดผิดของเราด้วย พูดผิดบ่อยมาก นี่ ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่ก้น หวายจริงเท่านั้น อันนี้เป็นทรงเหลี่ยม อันนี้จะเป็นทรงกลมนะคะทุกคน แก้วเยติกลม มีกลมกับเหลี่ยมนะคะ สำหรับสี เราก็ มี สีเหมือนกับ โครงตะกร้าเลยค่ะ เหมือนกับโครงตะกร้าเลย นี่นะคะทุกคน แบบนี้เราก็มีสีแดงด้วย เราลืมไป นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือยังไม่ได้ทำ อันนี้คือโครงที่เราจะขายนะคะทุกคน สำหรับตัวนี้คือเราทำเป็น ตัวอย่างให้ลูกค้าได้ดูนะคะทุกคนว่า สามารถทำลาย แบบไหนได้บ้างนะคะ คือสามารถทำได้ ลายของตะกร้าเกือบทุกลายค่ะที่เป็นลายเล็กนิดหนึ่ง ถ้าเป็นลายนกลายอะไร แบบนั้นจะทำไม่ได้ ลายนก คู่ลาย หงส์จะทำไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าเป็นลายเล็กๆ มันจะทำได้หมดเลยนี่ เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ร้อยเอ็ดฝนไม่ตกเลยนะคะทุกคนตกอยู่นิดหน่อย ถ้าว่าไม่ตกเลยจะไม่ใช่ตกนิดหน่อย ทางเลยจะบอกว่าตกลินนะคะทุกคน เนี่ยถ้าเป็นลายแบบนี้ก็จะทำได้นะคะนี่ เราจะเอามาแค่หนึ่งดอกเราก็จะมาใส่ มันก็จะได้ ถ้าเป็นลายแบบนี้ ลายเล็กๆจะทำได้เกือบทุกลายนะคะทุกคน ลูกค้าแค่เปลี่ยนจากทำใส่ตะกร้ามาใส่ในแก้วเยติของเรา มันสามารถทำได้ทุกลายนะคะ ถ้าเป็นลายเล็กๆ ถ้าเป็นลายใหญ่ๆหน่อยมันจะทำไม่ได้ เราก็จะต้องเลือกลาย ที่มันสามารถทำได้นิดนึงคือ ลายใหญ่ๆ เป็นนกเป็นอะไรแบบนี้ก็จะทำได้ เราเอามาแค่ดอกเดียว นี่แบบนี้นะคะ เราก็จะทำเอาออกมา เราก็จะเริ่มนับจากตรงนี้เลย นับจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลย เราจะไม่ทำแบบนี้ แค่เราไม่ทำ เริ่มจากตรงนี้เราก็จะเริ่มจากตรงดอกตรงนี้มาตรงนี้เลยนะคะทุกคน ก็มานับใส่ ในแก้วเยติ เอาแค่ดอกเดียวเลย เราก็ชอบลายไหนเราก็สามารถทำได้นะคะทุกคน ชอบลายไหนเราก็สามารถทำได้ เนี่ยแบบนี้ก็จะทำได้เพราะว่ามันก็จะได้ เป็นลายหนึ่งพอดี ลายดอกไม้หนึ่งลายพอดีนะคะทุกคน นี่ เราก็จะเริ่มจากตรงนี้เลย ถ้าเป็นตะกร้าก็จะเริ่มจากพวกนี้มา แต่ถ้าเป็นแก้วเราก็จะเริ่มจากตรงนี้เลย ดอกไม้มาเลย ก็จะได้ เลยเป็นลายเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะขอจบการรีวิวลายตะกร้า ใบนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ช่อง FAY ของเราตลอดมานะคะทุกคน วันนี้เราก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะทุกคน